เฮ้ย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  อุ้ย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 
อุ้ย
สอง
อุ้ยแม่ปลาคอ
พูละพูละ นี่แหละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สอง เสื้อไหม สามเลย อ้าวครับ ไม่ใช่ใบนี้แล้วครับ เรียบร้อยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่พบผมหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้าน วันนี้เราสิมาสรุปว่า เดี๋ยวสิสรุปครับหมายเดียวนี่ อย่างน้อยตรงนี้เท่าไหร่10 กิโลนะ10 กิโลได้อยู่ครับปลาข้าว ที่หมายมันโอเค นะครับยังดิ้นอยู่ครับ เป็นปลาแบบน้ำขาดหวังเลยครับ หมายครับว่าไม่อย่างไรครับหมาย
ห้อยปลาบืน
ห้อยปลาบืนนี่ครับ
มันสิเป็นแบบนี้
เป็นเหลี่ยมๆครับ โอกาสปลาสิ่งนี้อยู่เพราะว่าเป็นยังไง นี่เลยครับดูครับ น้ำคุณอยู่มีโอกาสได้เด้ น้ำคุณครับน้ำ มีโอกาสมีปลาเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ย
กินตัวแม่ปลาคอ
สอง นี่แหละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เสื้อไหม สามเลย ตรงนี้ ผมว่าบอกตรงนี้โลอยู่ได้เนี่ยเนาะ
โลก
โอ้ เดี๋ยวกูละ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ
เขาวาง
เดี๋ยวใส่ไปเขาสิใส่ไปต่อครับ
พอเอาไปใส่หุ่นเดี๋ยว
ท่านผู้ชมครับ มื้อนี้เขามายามรอบมือที่สองครับ สลับใส่รอบปลาบืนครับ ลักษณะมือนี่ เพิ่นบ่ค่อยเปียกครับ บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดครับต้องเป็นแปลนแล้วก็เปียกครับ นี่มาเบิ่งครับว่ามันเป็นจั่งใดแต่น่าจะมีลุ้นอยู่เพราะว่าน้ำปิงหน่อย มาเบิ่งครับท่านผู้ชมครับเปิดเลย อ๋อแต่เปิดประมาณกัน เป็นปิงปิงงุ้งงิ้งน้ำขุ่นอยู่ ลุ้นได้อยู่ครับลุ้นได้อยู่นับ
หนึ่งสอง
หนึ่งนับ สองนับ สาม
อุ้ย
มีอีหลีวะ
อุ้ย มีรุ่นมีรุ่นว้า ได้
นับอุ้ย
โอ้ยโอ้
ว้าเป็นขังไว้วะกูล่ะ
อืม
มันคักวะเป็นขังไว้วะ อู้หนักต้นๆวะ
อืม เป็นโลเลยเนาะ
มันคักวะเนี่ย
โอ้ย
โอ้ครับมื้อนี้แฮงแต่มื้อนี้ ใส่บ่ใหญ่คือมื้อก่อนเนี่ยครับแต่ว่ามันงามใส่งามอยู่ครับ
เมื่อวานเราบ่ได้
บ่ได้ยาม
เออ
สองมื้อ เอา เดี๋ยวว่าจะใส่ขี้เก่านี่แหละ ใส่ไว้มื้ออื่นก็มายามต่อครับ
เขาเอา
เมื่อวานนี่หนึ่งครับหนึ่ง มื้อก่อนนี่แกง มื้อนี้เฮ็ดหยัง
ต้มส้ม
มื้อนี้ต้มครับ
ใช้ใบขามอ่อน
โอ้ย ปลาคอเลย อันนี้ปลาใส่รอบเอ้ย
ใส่ เนื้อขาวจุ เป่าเนี่ยมันร้อน
แซ่บแซ่บแซ่บ เบิ่งท่าแล้วสิมีโตอยู่ครับเห็นน้ำมุ้งมุ้งอยู่ มีโตแท้ๆครับไปเข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับ เอา เห็นบ่ครับ มีโตแท้ๆครับมุ้งมุ้งอยู่ ปุระปุระ ปลา ปลานี่ครับมื้อนี้แปน นี่ครับต้นทางครับแปนเอิดเติดเลยครับ นี่ แปนเอิดเติดเลย นี่แหละครับปลามันไปแท้แล้วครับ มันสิลงห้วยลงห้อมบุล่ะเป็นหนองเป็นบึงครับ
มันสิเป็นเหลี่ยมๆเนาะ
ไป เหลี่ยมเลยครับปลาบุล่ะ
ถ้าผู้บ่รู้ก็สังเกตว่าสิเหลี่ยมๆ
เราเบิ่งอู้หามันบืนอยู่ว่าเหลี่ยมม่งๆอยู่
เขาเจ้าเพิ่นสิเอิ้นว่า
ไปเอาไปเบิ่งครับที่นี่ ไปเบิ่งครับ นี่ครับ เอามาเบิ่งครับ ปกติเขาสิได้มีตัวใหญ่แน่ตัวน้อยแน่ครับ ทรงมือนี่สิเป็นจังไดครับไป อุ้ยมึงตรงไหนคือสิมันจะปอกๆแต่ตัวน้อยๆโดดจ้ำแจมจ้ำแจมอยู่
อุ๊ย
โอ้
อุ๊ยคือโดดออก
มันโดดออกก็ได้วะ
โอ้มันน้อยติ
โอ้ เบิ่งท่านผู้ชมมันสิมีใหญ่วะ
เฮ้ยบ่พุ่นโอ๊ยปลาน้อย
บ่ใหญ่ครับพอเท้าๆอยู่
โอ้นี่ๆๆ
จ้ะ เบิ่งครับท่านผู้ชมโอ้ปลาเข็งเบสมองกล้องเนี่ยเป็นโตชัดเลย มื้อนี้อู้หนักตึงๆเลยวะ
ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
ใหญ่ตัวหนึงครับมื้อนี้ โอ้ ใช่ครับ นี่ปลาลงครับปลาลงของแท้
ได้ประมาณ
โลอยู่เด้โลกว่าอยู่ดอก ไปเอามาเบิ่งว่าสิได้หลายปานใดครับ มื้อนี้มื้อที่4ครับมื้อที่4แม่ออกเพิ่นไปยามเนาะ เพิ่นก็สิได้เท่าใดครับไปเบิ่ง หมานครับมื้อนี้เป็นจั่งใดครับ น้ำแห้งโคโลแล้วครับเนี่ย แห้งบักหลายเลยรอบเขาก็แห้งแล้ว มาเบิ่งครับว่าเป็นจั่งใดเนี่ย เอามาเบิ่ง น้ำขุ่นๆอยู่ครับแต่ว่า ไหนบ่น้อนี่เนาะ
บ่เต้น
บ่เต้นมื้อนี้ครับน้ำแห้งครับ โอ้มีเนี่ย ตัวน้อยๆอยู่
วิวิวิ
ครับมื้อนี้มื้อที่6ครับมีแต่ลูกครับ ลูกอย่างเดียวครับ แม่สงสัยจะเบิดแล้ว น้อยๆครับมื้อนี้ครับน้อยๆนึง
ได้ป่น
ก็ครับไปป่นข้นๆได้ โอ้ยจังไดน้อนี่เขาสิใส่ต่อบ่เนี่ย
ต่อ
ใส่ต่อไว้แต่ ต่อครับต่อ เดี๋ยวเขามาเบิ่งมือต่อไปเนาะแต่มือนี้บ่ค่อยหมานเท่าไหร่ครับ2มือพยายามมือที่6ก็ รอบที่6นี่ก็
ได้สี่ห้าตัว
ปนครับปน โอเคครับ เขาเบิ่งรอบต่อไปเนาะเขาก็ใส่ไปคือเก่าแหละครับ มื้อนี้แสดงว่า ปลาก็สิเริ่มเบิดแล้วครับเพราะว่าลงก็สิเบิดละ ปลาเริ่มลงเบิดแล้วก็เลยบ่ค่อยได้ครับบ่เป็นหยังครับเขาก็ใส่ถิ่มไว้ซื่อๆนี่ล่ะครับ โอเคครับ น้อยๆนึงมื้อนี้ได้แค่ป่น เอามาใส่
อืม